สำหรับวิธีทำหน้าปกนะฮะวันนี้ครูก็จะแจกอันนี้ไปคนละหนึ่ง หนึ่งอันเนาะ ทำอย่างนี้นะฮะถ้าเราได้หน้าปกมาแล้ว อันนี้เป็นหน้าสมมตินี่เป็นหน้าปกนะ ปกหน้ากับปกหลัง เนาะ เนี่ยปกหน้ากับปกหลังทำยังไง ก็คือเอานี้เป็นกระดาษแข็งนะฮะที่แจกให้คนละหนึ่ง เธอก็เอาปกมาทาบถูกไหมปกมาทาบครูจะเผื่อไว้นิดนึงนะเราจะเผื่อไว้นิดนึง จะเผื่อไว้แบบนี้ค่ะ ให้มันออกมาเป็นไหมแต่ถ้านักเรียนดูด้วยว่ามันตรงไหมเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวเนาะเนี่ยอาจจะต้องตัดให้ตรงหน่อยแต่อันนี้รู้สึกว่า เอออันนี้อาจจะตรงละก็ไม่ได้เบี้ยวมากก็ไม่เป็นไรมากถ้ามันเบี้ยวก็เนี่ยก็ต้องตัดให้มันตรง อันนี้มันก็เห็นไหมให้ระยะมันเหลือประมาณเนี้ย เพื่อที่ว่าเวลาเราเข้าเล่มแล้วมันจะได้สวยนะเพราะว่าถ้าถ้าตัดตรงปกเกินเนี่ยมันจะ เละเนาะแล้วมันจะแบบว่ามันจะ อ่ากระดาษด้านในจะแหลมออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อปกไว้ ประมาณนี้นะเสร็จแล้วเธอก็วัดนะคะว่าขนาดปกเท่าไหร่ขนาดสันเท่าไหร่และขนาดปกหลังเท่าไหร่ อ่ะมาวัดกันเลย โอเคเนาะถ้าสมมติได้ปกแล้วนะคะวางก่อนนะคะอย่าเพิ่งติดปกนะคะสตินะคะ เสร็จแล้วก็กะกะความกว้างให้มันถูก อ่าประมาณนี้ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบสวยโอเคนี่ก็คือหน้าปกหน้าใช่ไหมต่อไปวัดสันค่ะเราก็ต้องวัดตามขนาดจำนวนเล่มของเรานะคะ สมมตินะคะ สมมติยังไงดีสมมติอ่ะสมมติเธอวัดแล้วสิบแผ่นข้างในมันหนึ่งเซนใช่ไหมอ่ะเธอก็วัดจากตรงนี้มาเป็นหนึ่งเซน หนึ่งเซนค่ะลูกหนึ่ง ถ้าไม่ถึงหนึ่งเซนก็ไม่ต้องหนึ่งเซนนะคะเดี๋ยวมันจะกว้างเกินแล้วไม่สวยเนาะ วัดสิบแผ่นข้างในว่ากว้างเท่าไหร่สมมติเธอหนึ่งเซนก็ขีดเลย แล้วก็ปกหลังมาทาบค่ะ ให้สวยนะคะให้ความ สี่ด้านนี้ก็ต้องสวยๆให้มันเท่าๆกันหน่อย อ่าเสร็จแล้วก็ตัด ส่วนที่เหลือทิ้งค่ะประมาณนี้ อ่า อ่าถ้าถ้าโอเคแล้วก็ตัดทิ้งค่ะอ่า ตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยค่ะเพื่อความสวยค่ะ ระวังมือนะคะตอนตัดนะคะสติให้คงมั่นดำรง
ครู ครูระวังมือ
<laughs> ไม่ใช่มาตัดมือนะคะเลือดออกค่ะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะก็กรีดตามรอยนะคะเรียนอย่ากรีดให้มันขาดนะคะกรีดให้แบบว่า กรีดให้ว่ามันเป็นรอยก็พอไว้ไว้พับได้ ลงน้ำหนักอย่าลงเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวจะปวด กรีดเสร็จแล้วนั่นก็ทับคือโอ้ทับไม่ได้อ้อไม่ออกกรีดอีกหนึ่งรอบค่ะเพราะมันเบาเกินนะคะ
เบาไป
<laughs> อย่าลงแรงเกินและอย่าลงน้อยไปแต่กระดาษมันแข็งอยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะมันอาจจะขาดยากนิดนึง <laughs> อ่ะสมมติพอประมาณแล้วลองพับดู อุ้ยพอดีเลยเห็นไหม คะอย่าไม่พับก็ต้องสตินะคะอย่าพับให้ขาดนะคะ นี่ว้าสวยเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ฮัลโหลนะคะ เสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จนะคะติดปกเลยไหม ติดปกปุ๊บไม่งามนะคะนักเรียนต้องทำยังไงก่อนคะห่อก่อนนะคะอันดับที่สองคือห่อนี่ค่ะเอากระดาษสีมาห่อให้ดูสวยเลย ห่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการห่ออีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นการห่อนะคะเราก็จะต้องวัดกระดาษสีแบบพื้นอย่างนี้ก็พอนะคะไม่ต้องอะไรเยอะ สวยๆตามชอบใจ พับลงไปค่ะง่ายสุดก็ขีดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า ถ้าใครต้องการความชัวร์ก็เอาไม้บรรทัดเนาะแต่ครูขีดเอานะคะเพื่อความเร็ว ขีดไว้ก่อนให้เรารู้ว่ามันประมาณไหนนะคะ ควรเผื่อนี้เยอะๆหน่อยเนาะเพราะว่าเอาไว้ตบมาอย่างเงี้ยค่ะลูกตบตบเนี่ยค่ะลูกสติค่ะ เสร็จแล้วก็หมายค่ะว่าสันมันอยู่ตรงไหนค่ะ สันอยู่ตรงไหนค่ะเห็นไหมคะหมายไว้เลยค่ะแล้วก็ ขีดไว้ก่อนจะได้รู้เนาะ สันนะคะ อ่าอันดับต่อไปก็ถ้ามันแหลมมาเยอะอย่างนี้ก็ตัดออกนิดนึงเนาะเพื่อความสวยค่ะ ตัดเบี้ยวก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเราก็มีกระดาษมาทับข้างในอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วง ทีนี้ก็ตัดมุมนะคะนี่ก็ให้มันเฉียงเฉียงอย่างนี้เนาะมันจะได้พับแล้วสวยนะลูก ตัดมุมแบบสวยนะคะ ตัดมุมตรงนี้ด้วยค่ะตรงตรงสันนะคะนี่ สัน ตัดตรงนี้จะต้องตัดเฉียงเฉียงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พับง่าย ตัดเฉียงเฉียงค่ะ ตัดค่ะตัดค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็มาทับอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมแล้วก็พับเลยเนี่ยเธอก็ติดไปนะถ้าจะใช้กาวสองหน้าก็ได้นะคะเพื่อความหวาน เราจะต้องติดตรงนี้ก่อน สาธิตแบบหวานแบบรวดเร็วเลยค่ะ จะยากนิดนึงเนาะ ก็อาจจะต้องติดให้แบบว่าสวยๆแต่ครูอาจจะทำไม่ค่อยสวยค่ะ เราต้องติดยาวไปเลยเนาะเพื่อความแบบ เพื่อความแบบหวานนะคะ ติดชิดมุมนะคะอย่าถ้าไม่ชิดก็จะไม่สวยเนาะมันจะเป็นฟอง ติดไปเลยค่ะติดไป เริ่มยาวยังไง ติดไปค่ะ เราก็ไปตัดเอา ติดอีกค่ะ สั่นไม่ต้องติดก็ได้เนาะเพราะมันน้อยนะคะ หรือใครจะติดก็ได้ก็จะแนบสั่นก็จะสวย อย่างนี้เลยพอค่ะ แล้วก็แกะค่ะ ถือว่าติดทั้งหมด ยังไงจะได้ครับที่นี่
ติดอีกด้านหนึ่งก่อน
ติดนี่ก่อนเนาะ อันนี้ทดลองจริงเลยนะคะเนี่ย ติดค่ะติดให้หมดค่ะ ชิดๆนะคะพยายามชิดๆนะคะ ชิดชิด ชิดชิด ติดแบบรวดเร็วชิดชิด ชิดชิดไปโลกชิดชิด ให้มั่นคงค่ะ ด้านหน้า ด้านนี้เดี๋ยวค่อยติดเอาติดด้านหลังก่อนเสร็จแล้วก็ แกะค่ะ โอ้ยแกะยากนิดนึง แกะค่ะแกะนะคะแกะให้สุด
ถ้าสองหน้าเลยอาจจะเอาอันบางก็ได้อันเล็กไม่ใช่อันบาง ที่มันความกว้างเล็กๆก็ได้ แกะไปค่ะแกะแบบรวดเร็วค่ะโอ้ยไม่ออก ไม่ออก เหนื่อยค่ะไม่ออกค่ะ เออติด ยากไปนะคะขั้นตอนนี้ต้องมีสติและสมาธิค่ะแกะออกไป อย่าไปให้ฟองนี้ก็คือไม่ดีนะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวย โอ้ย ยากอยู่นะคะอ่า
เสร็จแล้วทำยังไง ตายแล้วทำไงเนี่ย ติดยากอยู่นะคะนักเรียนก็เล็งก่อนนะคะ เล็งให้เท่าแล้วก็ค่อยปะลงไปเพราะว่าถ้าดึงขึ้นปุ๊บจะหลุทันที สวยไหมคะสวยมาก ติดข้างนี้แล้วก็มาติดข้างนี้ต่อ
สันไม่ต้องติดก็ได้เพราะว่าของนักเรียนมันน่าจะบางนะเพราะว่ามันมีแค่สิบแผ่นค่ะ แต่ถ้าเธอทำสันเยอะกว่ากระดาษข้างในก็คือจะบางงามนะคะมันก็จะ พองๆต้องต้องวัดให้เท่ากันเลย สิบแผ่นเองมันจะบางๆเนาะ
หรือสันควรหนาเข้าไว้ อ๋อหรือว่าสันคือหนึ่งเซนก็ได้วะเพราะว่ามันเพราะว่ามันแค่ติดกระดาษสองอันนี้ยึดไว้ข้างในก็ช่างมันเนาะ มันจะสวยไหมคุณมิวว่า
ไม่เอาตามเอาตามขนาด
กลัวว่าสันมันจะบเด่น นี่ก็ปะเข้าไปค่ะ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอ้ สวยหวาน แล้วก็ดัดดัดให้มันเท่าๆ อ่าที่เหลือก็ต้องเก็บมุมข้างในก็พับนี้เข้ามา นี่ก็ติดนะคะติดตรงนี้ก่อนนะคะเพราะมันจะสวย ติดมุมสันดูเนี่ยถ้าเข้าพับติดไม่ตรงก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็ต้องตัดให้ ให้ตรงกับสันนะ ก็จะต้องตัดอีกนิดนึง เออให้มันสวยถ้าไม่ดีก็ดึงออกไปเลยค่ะบ๊อบ จริงไม่ควรดึงนะคะมันจะไม่สวย <laughs> ต้องทำให้เท่าเท่ากันนี่ก็ติดลงมาติดลงมานะคะอันนี้ก็เก็บเก็บมุมให้สวยอะไรอย่างนี้นะคะก็เก็บเก็บ มอมแมมมอมแมมไปให้มันดู อาจจะพับตรงนี้หน่อยให้มันดูแบบสวยแล้วก็ พับเก็บมานะคะให้มันดูแบบ เออนี่ค่ะสวยว่าบรรทัดท้าย เนี่ยค่ะ เก็บมุม เนี่ยก็เก็บมุมนะคะแล้วก็เก็บ ต้องเก็บเฉียงๆนะคะตรงนี้ต้องเก็บเฉียงๆหน่อยเพราะว่ามันจะสวยต้องพับให้มันเฉียงๆมันจะสวยนะคะเห็นไหมคะเห็นมุมไหมคะสวยเลยเนี่ยก็เก็บให้เรียบร้อยทางด้านนี้แล้วก็ด้านนี้เก็บเก็บเก็บไปนะคะเสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วก็ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะไม่ต้องกังวลค่ะเพราะเดี๋ยวเธอก็จะต้องเอาข้างในมาติดอย่างนี้อยู่แล้วสมมตินี่เป็นข้างในเนาะ เธอก็จะต้องติดทับไปอย่างนี้ค่ะให้มันดู เนี่ยมันก็จะสวยหวาน บานตะไทยอย่างนี้ค่ะลูก รู้เรื่องไหมคะ รู้เนาะอ่ะถ้านี้ก็ปุ๊บแล้วก็ติดหน้าปกหน้าค่ะ ปกได้แล้วก็ปกหน้ามาติดแบบหวาน หวานมากนะ เสร็จแล้วเธอก็เคลือบพลาสติกใส่แบบ มั่นคงคงมั่นให้มันเคลือบไปทางนี้ให้มันดูแบบหวาน เคลือบแต่ปกก็พอนะคะพี่จ่าเหลือเคลือบข้างในเพราะจะจะหลุดครับ โอเคเนาะรู้เนาะสตินะคะ นี่เสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เวอร์สุด
ซื้อมากี่บาทนะ
สัน <laughs> แล้วก็มีอย่างนี้ อันนี้ก็ติดปกแบบหวานด้วยนะคะติดปกให้มันดูกึ่งกึ่งกลางกลางไม่ใช่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเนาะเนี่ยให้มันมีสีออกมาแบบนี้ นี่หวานยิ่ง เสร็จแล้วก็เคลือบพลาสติกแบบระมัดระวังนะคะการเคลือบพลาสติก เนาะก็แค่นี้แหละจ้าบ๊ายบายจ้า